ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโณ เป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย วันนี้ก็จะนำเรื่องของบัณฑิตสามเณรมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันต่อนะซึ่งเมื่อวันก่อน ญาติโยมก็ฟังมาถึงตอนที่ว่าแม่ของ บัณฑิตเนี่ย แม่ของบัณฑิต พาหนูบัณฑิต ไปบวชเณรที่วัดนะแล้วก็ แม่แล้วก็ญาติญาติก็ พักอยู่ที่วัดตลอดเจ็ดวันเลยทำบุญเลี้ยงพระตลอดเจ็ดวัน คือเมื่อ เมื่อบวช บัณฑิตสามเณรแล้วนะก็อยู่ที่วัดทำบุญฉลอง คล้ายๆฉลองเณรโยมเจ็ดวันนะจึงได้กลับ บ้านของตัวเองญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังกันต่อเลยในวันที่แปดโยมพระเถระ เมื่อจะไปภายในบ้าน คือไปบิณฑบาตนะ พาสามเณรนั้นไป ไม่ได้ไปกับหมู่ภิกษุ เพราะเหตุไรเพราะว่าการห่มจีวรและการถือบาตร หรืออิริยาบถของเธอยังไม่น่าเลื่อมใสก่อน คือต้องการจะดูแลสามเณร ให้ เรียบร้อยการนุ่งห่มการเดินการอะไรนี่นะโยมนะจึงไปกันแค่สองรูปนะ อีกอย่างหนึ่งวัดที่จะพึงทำในวิหารของพระเถระยังมีอยู่ ที่ที่ไปช้านะ อันหนึ่งพระเถระเมื่อภิกษุสงฆ์เข้าไปภายในบ้านแล้วในตอนเช้าที่พระไปบิณฑบาตเนี่ย ท่านก็จะเที่ยวไปทั่ววิหาร กวาดที่ที่ยังไม่ได้กวาด ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ในภาชนะที่ว่างเปล่า เก็บเตียงต่างเป็นต้น ที่ยังเก็บไว้ไม่เรียบร้อย แล้วจึงเข้าบ้านจึงเข้าไปบ้านภายหลัง อืมโยมเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นพระอรหันต์ท่านยังมาทำหน้าที่ตรงนี้นะโยมนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้เช็ดถูปัดกวาดช่วงที่พระไปบิณฑบาตในตอนเช้าๆนี่โยม อืมเป็นข้อวัดที่ยอดเยี่ยมมากพวกเราเนี่ยน่าถือเป็นตัวอย่างนะ ท่านไม่ถือตัวนะโยมนะพระอรหันต์นี่ไม่ถือตัวเลยไม่ถือว่ามีเรามีเขา ท่านเห็นว่าอะไรเป็นความดีท่านก็ทำเนี่ยอย่างยกตัวอย่างท่านพระสารีบุตรเนี่ย ท่านก็ปัดกวาดตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้ภิกษุทั้งหลายนะ อีกอย่างหนึ่งท่านคิดเห็นว่าพวกเดียรถีเข้าไปยังวิหารว่างแล้ว อย่าได้เพื่อพูดว่าดูเถิดที่นั่งของพวกสาวกพระสมณโคดม ดังนี้แล้วจึงได้จัดแจงวิหารทั้งสิ้นเข้าไปบ้านภายหลัง บางทีเวลาพระออกไปบิณฑบาตทั้งหมดวัดเนี่ยไม่มีใครเหลืออยู่เลย บางทีพวกเดียรถีมันเข้ามาดู มันก็อาจจะมาเห็นอะไรไม่ดีไม่ดีแล้วก็เอา ออกไปแล้วก็ไปกล่าวติเตียน พระติเตียนพระพุทธเจ้าติเตียนพระศาสนาได้นะท่านก็ป้องกันการติเตียนจากพวกนักบวชนอกศาสนา ก็รอจัด เสนาสนะให้เรียบร้อยนะท่านจึงได้ไปบิณฑบาต เพราะฉะนั้นแม้ในวันนั้นพระเถระให้สามเณรนั่นเองถือบาตรจีวรเข้าไปบ้านสายหน่อย สามเณรเข้าไปบ้านบิณฑบาตกับพระเถระ สามเณรเมื่อไปกับพระอุปัชฌาย์ เห็นเหมืองในระหว่างทางจึงเรียนถามว่านี้ชื่ออะไรขอรับ ชื่อว่าเหมืองสามเณรเขาทำอะไรด้วยเหมืองนี้ เขาไขน้ำจากที่นี้แล้วที่นี้แล้ว ทำการงานเกี่ยว ด้วยข้าวกล้าของตนเออ เขามีการไขน้ำนะ ไขน้ำขึ้นไปสู่นาว่างั้นเถอะ ก็น้ำมีจิตไหมขอรับไม่มีเธอ สามเณรคิดว่าชนทั้งหลายย่อมไขน้ำที่ไม่มีจิต เห็นปานนี้สู่ที่ที่ตนปรารถนาแล้วได้หรือขอรับอืมสามเณรพูดนะ คือถามพระสารีบุตรว่า เอน้ำไม่มีจิตเนี่ย คนยังบังคับให้มันไปสู่ที่ที่ตนต้องการได้หรือ ท่านก็ตอบว่าเออได้เธอ สามเณรนั้นคิดว่าถ้าคนทั้งหลาย ไขน้ำซึ่งไม่มีจิตแม้เห็นปานนี้ สู่ที่ที่ตนปรารถนาแล้วทำการงานได้ เหตุไฉนคนที่มีจิตแท้ๆจักไม่อาจเพื่อ ทำจิตของตนให้เป็นไปในอำนาจแล้วบำเพ็ญสมณธรรม นะ ขณะจิตน้ำมันไม่มีจิตไม่มีใจนะคนยังบังคับมันได้ และคนเราจิตมีอ่ามีจิตใจแท้ๆเนี่ย นะรู้เรื่องด้วยจะทำจิตของตนให้เป็นไปตามอำนาจนะจะไม่ได้ใช่หรือ เธอเดินต่อไปก็เห็นพวกช่างศร กำลังเอาลูกศรลนไฟ เล็งด้วยตาดัดให้ตรงจึงเรียนถามว่า พวกนี้ชื่อพวกอะไรกันขอรับ ชื่อช่างศรเธอก็พวกเขาทำอะไรกันเขารนที่ไฟแล้วดัดลูกศรให้ตรง ลูกศรนั่นมีจิตไหมขอรับไม่มีเธอ สามเณรคิดว่าถ้าคนทั้งหลายถือเอาลูกศรอันไม่มีจิต ลนไฟแล้วดัดให้ตรงได้เพราะเหตุไรแม้คนมีจิตจึงจักไม่อาจเพื่อทำจิตของตน ให้เป็นไปในอำนาจแล้วบำเพ็ญสมณธรรมเล่าเป็นความคิดที่ ฉลาดได้รับความกระตุ้นเตือนมาจากบารมีเก่านะจึงทำให้คิดอย่างนี้โยม ครั้นสามเณรเดินต่อไปเห็นชนถากไม้ ทำเครื่องทับสัมภาระ มีกำกงและดุมเป็นต้นคล้ายๆทำเกวียนหรือเปล่าโยม จึงเรียนถามว่าพวกนี้ชื่อพวกอะไรขอรับ ชื่อช่างถากเธอ ก็พวกเขาทำอะไรเขาถือเอาไม้แล้วทำล้อแห่งยานน้อยเป็นต้นเธอ ก็ไม้เหล่านั้นมีจิตไหมขอรับไม่มีเธอ สามเณรลากลับ ไปทำสมณธรรม ที่นั้นเธอได้มีความตริตรองอย่างนี้ว่าถ้าคนทั้งหลายถือเอาท่อนไม้ที่ไม่มีจิต ทำเป็นล้อ เป็นต้นได้ เพราะเหตุไรคนผู้มีจิต จึงจักไม่อาจทำจิตของตนให้เป็นไปในอำนาจ แล้วบำเพ็ญสมณธรรมเล่า เธอเห็นเหตุ เหล่านี้แล้วจึงเรียนว่าใต้เท้าขอรับ ใต้เท้าควรถือบาตรและจีวรของใต้เท้าได้กระผมพึงกลับ อืม <laughs> ปกติท่านจะต้องถือบาตร ไปให้พระอุปัชฌายะท่านนะเณรบัณฑิตเนี่ยแต่วันนี้ ยื่นบาตร คืนให้แก่อุปัชฌาย์เลยโยมนะท่านจะกลับไปไหนโยม จะกลับไปทำสมณธรรมนะ พระเถระ มิได้เกิดความคิดเลยว่าเจ้าสามเณรเล็กนี้บวชได้หยกๆตามเรามาตามเรามามากล่าวอย่างนี้ได้ ท่านก็ไม่ได้คิดนะไอ้สามเณรเนี่ย เพิ่งจะบวชวันนี้เพิ่งจะบวชได้เพียงแค่เจ็ดวันแปดวันเองเนี่ย มาบิณฑบาตกับเราเพียงแค่วันเดียวเนี่ยกลับมาพูดอย่างนี้ ท่านไม่ได้คิดนะโยมนะ ท่านมีเมตตาต่อสามเณร ท่านกลับกล่าวว่าจงเอามาสามเณรแล้วรับบาตร และจีวรของตนไว้ ฝ่ายสามเณรไหว้พระอุปัชฌาย์แล้วเมื่อจะกลับ จึงเรียนว่าใต้เท้าเมื่อจะนำอาหารมาเพื่อผม พึงนำมาด้วยรสปลาตะเพียนเถอะขอรับ พระเถระก็พูดว่าเราจักได้ในที่ไหนเล่าเธอ สามเณรเรียนว่าถ้าไม่ได้ด้วยบุญของใต้เท้าก็จักได้ด้วยบุญของกระผมขอรับ พระเถระวิตกว่าแม้อันตรายจะพึงมีแก่สามเณรเล็กผู้นั่งข้างนอก นั่งข้างนอกกุฏินะ จึงให้ลูกดานคือกุญแจนะไปแล้วบอกว่า ควรเปิดประตูห้องอยู่ ของฉันแล้วเข้าไปนั่งเสียภายใน ไปนั่งสมาธิทำสมณธรรมโยม เจอได้กระทำอย่างนั้นแล้วนั่งยัง นั่ง ยังความรู้ลงในกรัชกายของตนพิจารณาอัตภาพอยู่ กลับไปนั่งสมาธิ พิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นไปในภายในนะ หรืออาจจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ทั้งหลายอวัยวะต่างๆเนี่ย ในสกลร่างกายนี้นะ เรียกว่า อย่างลงกรัชกายโยมเรียกว่า เพ่งลงไปภายในนะ อาสนะท้าวสักกะร้อนเพราะคุณของสามเณร ครั้งนั้นที่ประทับนั่งของท้าวสักกะ ท้าวสักกะนี้ก็องค์เก่านั่นแหละโยมองค์เก่าที่ นะเคย เคยเป็นปลอมตัวเป็นพ่อครัวนะ สมัยเป็นทุกตะสมัยบัณฑิตสามเณรเป็นมหาทุคคตะโยม ครั้งนั้นที่ประทับนั่งของท้าวสักกะแสดงอาการร้อนด้วยเดชแห่งคุณของสามเณรนั้น ท้าวเธอใคร่ครวญว่าจักมีเหตุอะไรกันหนอทรงดำริว่า บัณฑิตสามเณรถวายบาตรและจีวรแก่พระอุปัชฌายะแล้วกลับ ด้วยตั้งใจว่าจักทำสมณธรรม แม้เราก็ควรไปในที่นั้น มาที่กุฏิโยม ดังนี้แล้ว ตรัสเรียกท้าวมหาราชทั้งสี่มา ท้าวมหาราชทั้งสี่นี้ก็เป็นเทวดาชั้นจาตุมาราชิกานะ เป็นผู้ดูแลโลกมนุษย์เราโยม ท้าวท้าวมหาราชทั้งสี่มีใครบ้างโยมพอนึกออกไหมคือหนึ่งท้าวทัตตรตะ ท้าววิรุณหะ ท้าววิรูปักขะแล้วก็ท้าวกุเวระนะ ที่ดูแลพวก คนทันดูแลพวกครุฑดูแลพวกนาคดูแลพวกยักษ์เนี่ยโยม ก็ได้ตรัสว่า พวกท่านจงไปไล่นก ที่บินจอแจอยู่ในป่าใกล้วิหารให้หนีไป คืออย่าได้มารบกวนบัณฑิตสามเณรนะ แล้วยึดอารักขาไว้โดยรอบคืออย่าให้ใครมาทำอันตรายแก่สามเณรได้ ตรัสกะจันทเทพบุตรว่าท่านจงฉุดรั้งมณฑลพระจันทร์ไว้ คืออย่าเพิ่งให้พระจันทร์หมุนนะ ตรัสกะสุริยเทพบุตรว่าท่านจงฉุดรั้งมณฑลพระอาทิตย์ไว้ ดังนี้แล้ว พระองค์เองได้เสด็จไปประทับยืนอารักขาอยู่ที่สายอยู่มายืนอยู่ที่หน้าประตูเลยโยม กลัวคนจะไปรบกวนสามเณรกำลังเข้าสมาธิอยู่นะ นะ ในวิหารแม้เสียงแห่งใบไม้ก็ไม่ได้มีโอ้โหโยม คงจะเงียบกริบไหมนะโยมเนี่ย จิตของสมณเณรได้มีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วอันนี้แสดงว่า สิ่งแวดล้อมนี้ เป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญมากโยมที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิหรือเกิดปัญญานะ อันนี้ท่านเรียกว่าเสนาสนะสัปปายะสัปปายะแก่สมาธิสัปปายะแก่วิปัสสนาโยม เนี่ยอย่าว่าไม่สำคัญนะโยมนะเรื่องของ สถานที่สงบสงบเงียบเสียงเนี่ย การเข้าสมาธิการวิจัยธรรมะ การวิเคราะห์ธรรมะจะเป็นไปได้ ปลอดโปร่งโล่งดีนะถ้าสถานที่อึกทึกคลึกโครมเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายแล้วก็เสียงนั้นเสียงนี้ไม่มีความสงบเนี่ยการจะเข้าสู่สมาธิการจะพิจารณาลง สู่ไตรลักษณ์แทงตลอดใน เรื่องของสังขารรูปนามขันธ์ห้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะโยมนะ เพราะว่าสถานที่ไม่สัปปายะ อันนี้ฝ่ายพระเถระคือท่านพระสารีบุตรคิดว่า สมณเณรนั่งแล้วในวิหาร เราอาจจะได้โภชนะที่สมประสงค์แก่เธอในสกุลโน้น คือคิดว่าเอออาหารที่สัปปายะ แก่ลูกเณรเราเนี่ยนี่คือปลาตะเพียนนะ เออเราจะได้ปลาตะเพียนที่ไหนก็นึกถึงตระกูลโน้นพอดีโยมตระกูลบ้านโยมแม่ของบัณฑิตสามเณรโยม ดังนี้แล้วจึงได้ไปสู่ตระกูลอุปถากก็เป็นปวารณาอุปถากของพระสารีบุตรด้วยแล้วก็เป็นโยมแม่ของ บัณฑิตสามเณรด้วยนะ นะจึงได้ไปสู่ตระกูลอุปถากซึ่งประกอบด้วยความรักและเคารพตระกูลหนึ่ง ก็ในวันนั้นมนุษย์ทั้งหลายในตระกูลนั้นได้ปลาตะเพียน หลายตัวนั่งดูการมาแห่งพระเถระอยู่เที่ยวนะ คือ ทำอาหารทำกับข้าวด้วยปลาตะเพียนแล้วก็นั่งรอพระสารีบุตรมาบิณฑบาตอยู่พอดีนะ พวกเขาเห็นพระเถระกำลังมาจึงกล่าวว่าท่านขอรับ ท่านมาที่นี้ ทำกรรมเจริญแล้ว แล้วนิมนต์ให้เข้าไปข้างในถวายข้าวยาคูและของเคี้ยวเป็นต้นแล้ว ได้ถวายบิณฑบาตด้วยรสปลาตะเพียน พระเถระแสดงอาการจะนำไปคือไม่ยอมฉันนะคิดว่าจะนำออกไปให้น้องเณรน่ะ พวกมนุษย์ พวกมนุษย์เรียนว่านิมนต์ฉันเถิดขอรับใต้เท้าจักได้แม้พัดสำหรับจะนำไป คือเดี๋ยวจะถวายอีกครั้งหนึ่งขอให้ท่านฉันให้อิ่มเถอะ ในเวลาเสร็จภัตกิจ ของพระเถระ ได้เอาโภชนะ ประกอบด้วยรสปลาตะเพียนใส่เต็มบาตร ถวายแล้วคือว่าโยมเขาก็ เอาอาหารที่ทำด้วยปลาตะเพียนนะผสมข้าวแล้วก็ใส่บาตรของท่านพระสารีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรก็คิดว่า พระเถระก็คิดว่าสามเณรของเราหิวแล้วจึงได้รีบ กลับไป โอ้มันคงจะใกล้ เพลใกล้เที่ยงแล้วมั้งโยมเนี่ย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ฉันอะไรเลยนะโยมบัณฑิตสามเณร นะเสียสละเวลา มาทำสมณธรรมโยมท่านก็รีบกลับไปวัดนะ ต้องการจะนำอาหารนี้ไปให้แก่สามเณรโยม พระศาสดาทรงทำอารักขาสามเณรแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ ทรงเล็งเห็นประโยชน์ของบัณฑิตสามเณรที่นั่งทำสมณธรรมอยู่ที่กุฏินะ ท่านก็มาอารักขาป้องกันด้วยกลัวว่า ใครๆจะมาทำอันตรายแก่สมาธิปัญญาของ บัณฑิตสามเณร คล้ายๆกับว่ากำลังจะเข้าค่าย เข้าได้เข้าเข็มเรื่องของสมถะและวิปัสสนาโยม แม้พระศาสดาในวันนั้นเสวยแต่เช้าทีเดียว เสด็จไปวิหารทรงใคร่ครวญว่าบัณฑิตสามเณร ให้บาตรและจีวรแก่พระอุปัชฌายะแล้วกลับไปด้วยตั้งใจว่าจักทำสมณธรรมกิจแห่งบรรพชิตของเธอจักสำเร็จหรือไม่ พระองค์ทรงตรวจดูนะ ทรงทราบว่าสามเณร บรรลุผลสามอย่างแล้ว คือสามเณรบรรลุผลสามอย่างก็หมายความว่าบรรลุ เป็นพระอนาคามีบุคคลแล้วนะ จึงทรงพิจารณาว่าอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์จะมีหรือไม่มี คือเขานั่งอยู่ตรงนั้นจะบรรลุอรหันต์ได้ไหม ทรงเห็นว่ามีโอ้สามารถบรรลุอรหันต์ ในการนั่งครั้งเดียวได้โยม แล้วทรงใคร่ครวญว่า เธอจักอาจเพื่อบรรลุอรหันต์ก่อนพัดทีเดียวหรือจักไม่อาจ คือจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนเที่ยงไหม ทรงทราบว่าจักอาจโยมสามารถบรรลุอรหันต์ก่อนเที่ยงได้ในวันนั้นนะลำดับนั้นพระองค์ได้มีความปริวิตกว่า สารีบุตร ถือพัดเพื่อสามเณรรีบมา คือจะรีบมาเคาะประตู สามเณรกำลังนั่งทำสมณธรรมอยู่นะ เธอจะพึงทำอันตรายแก่สามเณรนั้นก็ได้ เราจักนั่งถือเอาอารักขาที่ซุ้มประตู กลัวพระสารีบุตรจะมาเคาะประตูเรียกสามเณรกำลังจะบรรลุมรรคผลนิพพานชั้นสูงอยู่คือชั้นอรหัตผลอยู่เนี่ย พระองค์จึงมาป้องกันเอาไว้โยม ทีนั้นจักถามปัญหาสี่ข้อกับเธออันนี้พระองค์ทรงดำรินะ เมื่อเธอแก้อยู่สามเณรจักบรรลุ พระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ดังนี้แล้วจึงเสด็จไปจากวิหารนั้นประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตู ตรัสถามปัญหาสี่ข้อกับพระเถระผู้มาถึงแล้ว พระเถระแก้ปัญหาที่พระศาสดาตรัสถามแล้ว ในปัญหานั้นมีปุจฉาวิสัชนาดังต่อไปนี้ตรงนี้ท่านยกมานะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงถามปัญหาอะไรกับท่านพระสารีบุตร ได้ยินว่าพระศาสดาตรัสกับพระเถระนั้นว่าสารีบุตรเธอได้อะไรมา ที่จริงบอกก็ทรงรู้อยู่แล้วนะว่านำบิณฑบาตมาโยม พระเถระก็ตอบว่า อาหารพระเจ้าค่ะชื่อว่าอาหารย่อมนำอะไรมาสารีบุตรเวทนาพระเจ้าค่ะ เวทนาย่อมนำอะไรมาสารีบุตรรูปพระเจ้าค่ะ ก็รูปย่อมนำอะไรมาสารีบุตร ผัสสะพระเจ้าค่ะ โอ้อันนี้ถามปัญหาสี่ข้อนะโยมนะ ตรงนี้อาตมาคงไม่ต้องอธิบายนะโยมเนาะ คงไม่ต้องอธิบายโยม อืมแต่ว่า อาตมาก็ดูแล้วนะ ข้อความไม่เยอะโยมนะข้อความไม่เยอะเดี๋ยวอาตมาอ่านตรงนี้ให้โยมฟังเลยก็แล้วกัน ในปัญหานั้นมีอธิบายดังนี้จริงอยู่ อาหารอันคนหิวบริโภคแล้วกำจัดความหิวของเขาแล้ว นำสุขเวทนามาให้เออ ตกลงอาหารนำอะไรมาโยม อาหารนี่ตอบว่านำเวทนามาใช่ไหมเออใช่ คืออาหารที่กินเข้าไปเนี่ย ก็นำมาซึ่ง เวทนาคือสุขเวทนา เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้นแก่ผู้มีความสุขเพราะการบริโภคอาหาร วรรณะสมบัติย่อมมีในสรีระก็คือว่า ผิวพรรณวรรณะย่อมเกิดขึ้นนะ เวทนาชื่อว่าย่อมนำรูปมาเนี่ยโยม รูปผิวกายต่างๆเกิดขึ้นเพราะความสุข นะ ดังนั้นเวทนา จึงชื่อว่านำรูปมาในที่นี้นะ ด้วยอาการอย่างนี้ ก็ผู้มีสุข เกิดสุขโสมนัส ด้วยอำนาจรูปที่เกิดจากอาหารนอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตาม ด้วยคิดว่า บัดนี้อัสสาทะเกิดแก่เราแล้วย่อมนำสุขสัมผัสมา อันนี้ที่บอกว่าที่ท่านตอบว่า รูปนำอะไรมาโยมรูป นำผัสสะมาอันนี้อาตมาอธิบายย่อๆนะตาม พยัญชนะที่ท่านนำมาอธิบายตรงนี้ ทีนี้ สามเณรบรรลุพระอรหัตผล โยม เมื่อพระเถระแก้ปัญหาทั้งสี่ข้อเหล่านี้ อย่างนั้นแล้วสามเณร ก็ได้บรรลุ อรหัต พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา โอ้โหโยมเนาะ ถ้าพลาดนิดเดียวนะพระสารีบุตรมาไวหน่อยโดยที่ พระพุทธเจ้าไม่มาดักรอเนี่ย อรหัตผลของ บัณฑิตสามเณรนี้ก็อาจจะ drop ไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนโยมนะแต่โชคดีมากที่พระองค์ทรง ออกมาดัก ท่านพระสารีบุตรไว้ก่อนนะในที่สุด สามเณรก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โยม ฝ่ายพระศาสดาก็ตรัส กับพระเถระว่าไปเถิดสารีบุตร เธอจงให้ภัตแก่สามเณรของเธอ พระเถระไปเคาะประตูแล้วสามเณรออกมารับบาตรจากมือพระเถระ วางไว้ณ ส่วนข้างหนึ่งแล้วจึงถือเอาพัดก้านตาลพัด พระเถระ โอ้โหโยมเนาะนี่ขนาดหิวอยู่นะโยมนะยังทำอุปชายวัตรโดยการพัดให้อุปชายะของตัวเองเนี่ยเกิดความผ่อนคลายโยม ลำดับนั้น พระเถระกล่าวกับเธอว่าสามเณรจงทำภัตกิจเสียเถิด สามเณรก็ตอบว่าก็ใต้เท้าขอรับ ก็ใต้เท้าเล่าขอรับคือ คือว่าท่านฉันหรือยัง พระเถระก็ตอบว่าเราทำภัตกิจเสร็จแล้วเธอจงทำเถิด โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็มองดูเวลา หมดลงพอดีโยมเรื่องก็ยังไม่จบ ยังไงญาติโยมติดตามรับฟังเรื่องของบัณฑิตสามเณรได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโณ ผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร